มากันที่เรื่องนี้ดีกว่า
เบื้องหลัง
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังยังจำได้ไหมเมื่อวานเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นำเสนอเอกสารของจเรตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถบิ๊กหิน
ค่ะ อืม
เอกสารชิ้นนี้ ลงนามโดยบิ๊กหิน
ค่ะ
เป็นเอกสารแจ้งผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ทำถึงนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เรื่องของเรื่องอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ทำหนังสือร้องไปที่ผบตร
ค่ะ
16 มกราคม 2566 กล่าวหานายตำรวจ4นายด้วยกัน
ค่ะ
นายตำรวจ4นายด้วยกัน
ค่ะเกี่ยวข้อง
มีพฤติการไปพัวพันกับแก๊งเว็บพนันออนไลน์
ค่ะ
ผบตรโยนเรื่องไปที่จเรตำรวจ
อืม
บิ๊กหินก็ทำหน้าที่เป็นประธานตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยตัวเองนะฮะ
ใช่ค่ะก็ต้องทำหน้าที่นะคะตรวจสอบนายตำรวจทั้ง4คน
จำได้ไหมครับเราบอกว่าบิ๊กหินได้ทำหนังสือแจ้งผลการตรวจสอบกลับไปที่อัจฉริยะลงวันที่ 5 เมษายน
ค่ะ
โอเค ระบุว่า ตำรวจ4นายที่ร้องเรียนนั้น
ตรวจสอบเบื้องต้นนั้น
มีมูลความผิดทางวินัย
ค่ะ
ทั้ง4นายก็ประกอบด้วยพลตำรวจตรี
พลตำรวจตรีประกาศพงพาณิชย์ตามมาด้วยพันตำรวจเอกกวินศักดิ์พีรยศธนนนท์ว่าที่พันตำรวจตรีประพินวิทย์รอดบางยางและร้อยตำรวจเอกณัฐศักดิ์ทัศน์นะคะพงพิพัทราภาคิน
มีความผิดทางวินัยหมายความว่ามีมูลตามที่อัจฉริยะเขาร้องเรียน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วงในเขาก็พูดกัน เขาจับอากัปกิริยาของอัจฉริยะ เนี่ยเขาจองกฐินตำรวจ4นายนี้มานานแล้วล่ะ
ใช่
จองกฐินกันมาโดยตลอด
เขามีข้อมูลหลักฐานในมือด้วยนะไม่ใช่แค่จองอย่างเดียว
จองกฐินกันมาโดยตลอด
อืม
และคนที่ดูเหมือนอัจฉริยะจะจองกฐินเป็นกรณีพิเศษนะ
คนไหนคะ
ก็คือลูกๆของบิ๊กตำรวจ
อืมลูกนายพลเหรอ
บอกกันนิดหนึ่ง
อืม
คนแรกกับคนที่สองก็เป็นตำรวจรุ่นใหญ่แล้วล่ะ
อืม
คนที่สามกับคนที่สี่เนี่ยเป็นตำรวจรุ่นใหม่
อ๋อเป็นเด็กรุ่นใหม่ลูกนายพลหรือเปล่าที่เขาว่ากัน
แล้วก็เป็นลูกนายพลด้วย
พูดง่ายๆลูกนายพลอืม
เขาตั้งข้อสังเกตกันนะว่าอัจฉริยะจองกฐินลูกนายพล
ค่ะ
จองมาโดยตลอดและก็จะจองตลอดชีวิต อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ เลือกแล้วก็ฝังอกฝังใจฝังแค้นฝังหุ่นที่จะจองกฐินลูกนายพล
เออ
ไปชมคลิปดังต่อไปนี้ชมคลิปให้ดีๆนะเราเซ็นเซอร์บางส่วนก็แล้วกัน
ต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์แต่ดูคลิปแล้วกัน
ไปชมคลิปให้ดีๆนะเชิญ ถ้าสามารถนะครับ ชมกันอีกที ชมกันอีกทีถ้าสามารถชมกันอีกทีเชิญฮะ
ขอดูอีกรอบตั้งใจดู วนละ
โอเค โอเคเอาละครับ อธิบายกันนิดหนึ่งคลิปนี้ ถ่ายด้วยมือถือถ่ายกันในผับแห่งหนึ่ง
อืม
ไอ้ผับแห่งนี้เป็นที่สิงสู่เป็นที่สิงสถิตของแก๊งเว็บพนันออนไลน์
อืม
คือแก๊งเว็บพนันออนไลน์เนี่ยเขาจะมีที่ประจำ
อ๋อเป็นถิ่นประจำที่เป็นให้รับรู้กันใช่ไหมเขาจะรับรู้กันในกลุ่ม
เขาจะมีที่ประจำเขาจะมีที่ประจำ RCA ก็มีอยู่ที่หนึ่ง
อืม
RCA ก็มีอยู่ที่หนึ่งนะ
และนี้อ่ะ
ไม่บอก มันใกล้ตัวโอเค
อืม
ก็แก๊งลูกนายพลก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนในกลุ่มเว็บพนันด้วยกันนี่แหละ ก็เกิดอาการเมาหรือคะนองหรืออะไรอย่างไรก็ไม่ทราบ
อืมชักได้ที่
เกิดอาการอยากจะท้าทายอัจฉริยะที่ร้องเรียนเรื่องเว็บพนันออนไลน์อะไรประมาณนั้นอยากจะท้าพิสูจน์กับอัจฉริยะซึ่งไปเปิดโปงตู้ม้าเว็บพนันออนไลน์แถวๆภาคตะวันออกแล้วไปพันกับลูกใครแถวๆนั้นนะ
อืม เหรอ ลูก อืม
อะไรประมาณนั้น ก็ พออารมณ์ได้ที่
อยากจะฝากถึงเหรอ
ผู้ชายในรูปก็พูดถึงอัจฉริยะ ด้วยภาษาด้วยถ้อยคำและด้วยภาษากายที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่ แล้วเขาก็แชร์กันอยู่ในไลน์กลุ่มของคนทำเว็บพนันนะ
อ๋อหมายถึงแชร์ส่งต่อกันในกลุ่มพรรคพวกเขาด้วย
สนุกสนานแล้วก็หัวเราะกันใหญ่โอ
อื้ม
ยไอ้หัวล้าน
ไม่ได้กลัวอะไรเลย
ไอ้หัวล้านนี่แน่แล้วชูนิ้วกลางให้อะไรประมาณนั้น
อืม
ปรากฏว่ามันหลุด ไปที่อัจฉริยะ
อืม
โอ้โหปฏิบัติการจองกฐิน
ก็ไม่จบ
ไม่จบหรอกมากกว่านี้อีก
ไม่จบ
เรื่องนี้มันก็เล่าสู่กันฟังก็แล้วกัน
อืม
ที่ไหนมีการทะเลาะเบาะแว้งที่ไหนมีความขัดแย้ง ที่ไหนมีความไม่ลงตัว
อืม
อ
เราก็นั่งบนภูแล้วกัน
ย่ามองเป็นวิกฤต
เออ
อย่ามองเป็นปัญหาอย่ามองเป็นความวุ่นวายเพราะหลายๆครั้งก็พบว่า
ค่ะ มันเป็นโอกาส
มันได้เกิดคุณูปการ
มันเป็นโอกาสให้ทลายทะลุทะลวงอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ถ้าเขาลงตัวเขาจูบปากกันเขามีความสุขเขาอิ่มและอดไปด้วยกัน
happy ending
และเขาก็ happy กันตลอดเวลาเราก็จะไม่รู้อะไรเลย
เงียบกริบ เงียบกริบ อืม
โอเค
อ่ะ
ยังมีอีกหนึ่งรูป
เกี่ยวพันกันไหม
ยังมีอีกหนึ่งรูป
อืม
ไหนๆก็ไหนๆอ่ะเอารูปขึ้นเลยนะฮะ โอเค
อืม
เมื่อคลิป ปล่อยเข้ามาในไลน์กลุ่มของคนทำเว็บพนันใช่ไหม อัจฉริยะก็เอามั่งอัจฉริยะก็ขุดเอาภาพเอาคลิปของแก๊งลูกนายพลโพสต์ปล่อยในโซเชียลมีเดียเช่นกัน
อืม
ไอ้ภาพเนี้ย คนแรกช่างมันเถอะผมรู้ละเป็นใคร
อืม
เอาไว้ ไปเปิดกันตอนหลังดีกว่าว่าคนอ้วนๆที่ใส่แว่นนั้นเป็นใคร แต่ผมกำลังจะชี้ชวนให้ดู
คนที่มีลูกศรใช่ไหม
คนที่ขี่ซุปเปอร์คาร์
คนด้านในด้านหลัง
แล้วมีลูกศรชี้
อืม
ที่เห็นไกลๆหัวเถิกๆ
อืม อืม
ก็คือคนที่หลุดคำว่าไอ้หัวล้านในคลิปเมื่อสักครู่
อ๋อในคลิปคนเดียวกันใช่ไหม
ผมเข้าใจว่ากวนของอัจฉริยะเขาต้องการจะสื่อว่า เป็นลูกนายพล โอเคเป็นลูกนายพลแล้วไง
อืม
เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้อู้ฟู่หรูหราสามารถมีซุปเปอร์คาร์เปิดประทุนขี่ได้ถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
อืม
เออ เช็คแล้วต้นตระกูลก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
อืม
พ่อเป็นนายพลแล้วไงอ่ะนายพลก็คือนายพลอ่ะ
อืมก็นายพลไง
ก็นายพลอ่ะก็นายพลตำรวจอ่ะ
อืม อืมมีอะไรอีกเนี่ยอัจฉริยะคุณอัจฉริยะมีอะไรอีกไหม <laughs> มีอะไรจะแชร์อีกไหม
แต่พอมาถึง
อืม
ลูกนายพลคนนี้เอาขี่ซุปเปอร์คาร์เปิดประทุมอ่ะ
เออ
โอ้โหผมว่ารายการนี้อัจฉริยะนี่ แค้นฝังหุ่นคงเอาตายผมว่า
คุณอัจฉริยะคงเตรียมข้อมูลเป็นซีรีส์ปล่อยมาเป็นระยะระยะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน
ก็ด้วยความเคารพนะ
อืม
อย่างที่กราบเรียนที่ไหนเขาไม่ลงตัวที่ไหน เขาตบปากกันที่ไหนเขาทะเลาะกัน
ค่ะ
ด้านหนึ่งมันก็ไม่ดีหรอกรักกันไว้ดีกว่าคนสังคมเดียวกันแผ่นดินเดียวกันแต่อีกด้านหนึ่งก็ดี
อืม หมายถึงกลุ่มเขาคิด คนเสมือนนอกอย่างเราบอกดี
อีกด้านก็ดี
ทะเลาะกันอย่าจูบปากกันเราจะได้รู้อ่ะ รอดูช็อตต่อไปคุณอัจฉริยะจะแฉอะไรอีกนะคะ
อ้าว นี่ไปเล่นเขาก่อนนะ
อืม
ไปแย่เสือ
ค่ะ